ว้าว ต้นไม้ร่มรื่นสบายตาดีจัง มีสัตว์ตัวน้อยใหญ่เต็มไปด้วยผืนป่า นั่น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 แมลง เอ๊ะนั่นใช่เจ้ามดไหมนะ เดินกันมาเป็นขบวนเลย นั่น นั่นเจ้าตั๊กแตน เจ้าช่างอารมณ์ดี กระโดดไปทั่วเลย เอ๊ะฉันจำได้ว่าคุณครูเคยเล่านิทานเกี่ยวกับมดและตั๊กแตนให้ฉันฟัง ทุกคนอยากฟังไหมคะ งั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสกรตุ้มสกุล ชื่อเล่นชื่อน้องบิงค่ะ หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนอนุบาลดรุณานุกูลลานกระบือค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องมดกับตั๊กแตนค่ะ ขอเชิญรับชม รับฟัง ได้เลยค่ะ กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เช้าวันหนึ่งในช่วงดูร้อนที่กำลังเบ่งบาน สัตว์ต่างๆที่อาศัยในป่า นก และแมลงกำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศให้มากที่สุด และแน่นอนว่าพวกเขาไม่เคยขาดแคลนอาหารเลย เป็นวันที่แสนจะปกติสำหรับ เจ้าตั๊กแตนจอมขี้เกียจ เจ้าตั๊กแตนจอมขี้เกียจได้แทะกินรากสมุนไพรที่เขาเก็บมา ในขณะเล่นไวโอลินร้องเพลงอยู่ใต้ต้นไม้ ลอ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  โอ้ช่างเป็นวันที่สวยงาม ฉันจะร้องรำทำเพลงพร้อมกับไวโอลินคู่กาย เมื่อเขาได้ร้องเพลงอันแซ่บเก้าหูนี้เสร็จ เขาก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง จึงตั้งใจฟัง ไปเราไปด้วยกัน ไปหาอาหารด้วยกัน ไปเราไปด้วยกัน ไปหาอาหารด้วยกัน เมื่อเขาต้องการรู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหนและมาจากใคร เขาจึงรีบกระโดดสูงไปยังกิ่งไม้ และตรงนั้นเองเขาเห็นทางเดินของมด พวกมันกำลังขนเมล็ดพืชพันธุ์ที่หล่นจากต้นไม้อย่างยากลำบาก ในขณะที่เจ้าเจ้าตั๊กแตนกระโดดลงไปที่พื้น และด้วยความมึนงง เจ้าตั๊กแตนมองเจ้ามดจนเดินหายไป คอไม่เคยเข้าใจมดพวกนี้เลย ทำงานกันตลอดเวลา ทันใดนั่นเอง เขาก็สังเกตเห็นมดตัวหนึ่งกำลังเดินทางเข้ามา เจ้ามดกำลังขนเมล็ดใหญ่กว่าตัวเองมาก หุบหุบหุบ โอ้ย ทันทีที่เจ้ามดเดินผ่านเจ้าตั๊กแตนไป เจ้ามดก็ได้ทำเมล็ดตก เฮ้ย แย่แล้ว ความจริงเจ้ามดต้องการพักผ่อนมากกว่า นายกำลังจะย้ายบ้านหรือ เปล่า หรือว่ามีมหาตพอยใหญ่กำลังจะมาเพราะอย่างนี้นายจึงหนีใช่ไหม เปล่า อ้าวงั้นถามหน่อยว่านายกำลังทำอะไรอยู่ คือเรากำลังขนอาหารไปที่รังของเราน่ะ นายคงมีแขกมาเยี่ยมเยือนเยอะแยะเลยสินะ คือเรากำลังตุนอาหารไว้สำหรับหน้าหนาวน่ะนายตุนอาหารไว้สำหรับหน้าหนาวเหรอเพื่ออะไรล่ะอีกอย่างทำไมต้องรีบขนาดนี้ยังอีกตั้งนานก่อนจะเข้าหน้าหนาวใช้ชีวิตให้สบายสบายหน่อยเถอะดื่มด่ำกับหน้าร้อนตอนนี้เถอะ อย่างนั้นเหรออย่างนั้นเราควรทำอะไรตอนหน้าหนาวล่ะ ฉันแน่ใจว่าพวกเราต้องหาอะไรอะไรสนุกได้แน่ นายก็หวังจะสุขอย่างเดียวถามหน่อยเถอะว่าจะกินอะไร เดี๋ยวค่อยคิดตอนหน้าหนาวเริ่มตอนนี้มันหนาวร้อนมีมามีอาหารมากมายอยู่ทุกที่เลย เจ้ามดได้ฟังเรื่องไร้สาระจากเจ้าตั๊กแตนจอมขี้เกียจมามากพอแล้วและเขาพยายามจะแบกเมล็ดบนหลังเขาขึ้นต่อไป ฉันต้องตามเพื่อนให้ทันนายช่วยเอาเมล็ดบนหลังฉันหน่อยได้ไหม ศิลปินนักร้องอย่างฉันไม่ควรมาแบกอะไรหนักนะอย่างนี้หรอก หลังจากเจ้ามดได้ฟังคำตอบจากเจ้าตั๊กแตนแล้วเจ้ามดก็มองเจ้าตั๊กแตนไม่อยากจะเชื่อและพยายามจะแบกเมล็ดบนหลังเขาขึ้นต่อไป บางทีฉันพออาจจะช่วยได้บ้าง เจ้าตั๊กแตนหยิบเมล็ดโตมาจากที่พื้นและวางใส่รังมดเจ้ามดขอบคุณเขาแล้วเริ่มออกเดินทางต่อไป ช่างเป็นความพยายามที่สูญเปล่าจริงๆ เจ้าตั๊กแตนก็ยังคงนอนอยู่ใต้ต้นไม้และหาอะไรรองท้องกินและเขาจะเล่นไวโอลิน โอ้ช่างเป็นวันที่สวยงามฉันจะร้องลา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  ในที่สุดฤดูหนาวอันเยือกเย็นนั้นก็ผ่านมาถึง วันหนึ่งเจ้ามดตื่นขึ้น โอ้ยเช้าแล้วเหรอ พวกเขาได้มองไปข้างนอกจากรังและเห็นว่าทุกอย่างถูกปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลนเพราะอย่างนี้เจ้าตั๊กแตนจึงไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว ตอนนี้เขาหิวตัวสั่นไม่เหลือแรงจะทำอะไรอีกแล้ว ไม่มีเวลามาคิดถึงศักดิ์ศรีแล้วต้องไปขอความช่วยเหลือจากมด ใครใครก็ตามที่มาอยู่หน้าประตูรังของเราแล้วและต้องการความช่วยเหลือไม่ควรถูกปฏิเสธ เมื่อเจ้าตั๊กแตนรู้สึกตัวดีขึ้น เขาได้เดินไปหาราชินีมดและเดินเข้าไปหาเจ้ามดน้อย ขอบคุณทุกอย่างที่พวกท่านช่วยข้าไว้ ข้าจะไม่ลืม แล้วอีกอย่างข้าจะไม่ขี้เกียจอีกต่อไป อย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นนายช่วยอะไรเราหน่อยได้ไหม ได้สิ บอกมาเลย คือตอนหน้าร้อนนายน่าจะไปเรียนร้องเพลงหรือเรียนไวโอลินบ้างนะ สัตว์ตัวอื่นเขาจะไม่ทนมาก ฮ่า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 นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนขยันหมั่นเพียรไม่เกียจค้านและควรเตรียมตัวให้พร้อมเสมอสำหรับสิ่งที่จะต้องเจอในวันข้างหน้า ขอบคุณค่ะ